สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ รวมไปถึง เอฟ ซี แล้วก็เกษตรกรที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบเพื่อเป็นอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริมนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ ท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลูกอ๊อดฟาร์มกบที่ลงไปในแต่ละวันนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดก็จะมาพูดนะคะ เอ่อ ให้พี่น้องเกษตรกรฟังนะคะ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ หลังจากที่กบได้ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่นะคะ ลูกอ๊อดเองก็ได้นำไข่นะคะ ทั้งหมดนะคะที่มีนะคะ ถือว่าได้ปริมาณที่เยอะมากนะคะ เอามาลงในบ่อเพาะฟักไข่กบนะคะ หลังจากที่เราเอามาทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งคืนนะคะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ ฝนตกลงมาค่ะ เยอะมากนะคะ แล้วก็ฝนหนักมากนะคะ ทำให้ตอนนี้นะคะ ปริมาณการฟักตัวของ อ่า ลูกอ๊อดนะคะ ซึ่งออกจากไข่เนี่ยน้อยมากนะคะ แล้วก็พอฟักออกมาปุ๊บเนี่ย คือนะคะ นอนตายอยู่ใต้พื้นเลยนะคะ ใต้พื้นบ่อในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ที่ท่านเห็น อ่า ดำๆเป็นกลุ่มก้อนแน่นๆคือ เอ่อ ลูกอ๊อดนะคะ ที่พอออกจากไข่ได้เพียงแค่ เอ่อ หนึ่งคืน หนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะคะ ทำให้ลูกอ๊อดเหล่านั้นคือตายจมก้นบ่อเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เหลือลูกอ๊อดแค่ไม่กี่ตัว นี่คือเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ที่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงกบนะคะ เพาะพันธุ์กบเองเนี่ย เอ่อ ประสบปัญหาอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ลูกอ๊อดเองก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะคะ ส่วนวิธีการแก้ไขนะคะ สำหรับลูกอ๊อดเองนะคะ ก็คือ เอ่อ ไม่มีวิธีการแก้ไขนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะเอาไข่ไว้นะคะ เพื่อที่จะไป เอ่อ ให้ฟักตัวอีกหนึ่งวันหรือว่าสองวันข้างหน้าได้นะคะ เราก็คือออกวัน ถ้าเกิดว่ากบแม่พันธุ์วางไข่วันนี้นะคะ เราก็ต้องทำการนำไข่เหล่านั้นนะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปใส่ในบ่อเพาะฟักไข่กบในวันนั้นเลยนะคะ คือก็เป็นหน้าที่ เอ่อ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจ เอ่อ นิดๆนะคะ ที่ว่าผลผลิตเราก็มีปัญหาอีกแล้วนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเจอบ่อยนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังเผชิญแล้วก็พบเจออยู่ในช่วงหน้าฝนในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนลูกอ๊อดที่เหลือนะคะก็จะต้องดูแลต่อนะคะ ให้เหลือรอดเยอะที่สุดนะคะ ก็คือจะดูแลตามสเต็ปนะคะ คือสี่วันห้าวันนี้ค่อยเอ่อให้อาหารนะคะ เพราะว่าลูกอ๊อดก็จะกินพวกเดียวกันนะคะ ที่เป็นซากนะคะ ตายลงก้นบ่อเนี่ยนะคะ เดี๋ยวลูกอ๊อดก็จะเอ่อกินซากเหล่านั้นนะคะ เป็นอาหารแทนนะคะ เราก็พยายามที่จะสังเกตนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกอ๊อดเหลือเยอะที่สุดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพเอ่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แต่ถ้ามีฝนตกลงมาอีก แน่นอนค่ะ ลูกอ๊อดไม่เหลือแน่นะคะ ท่านไหนนะคะที่พบเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถเอ่อพูดคุยกันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะเข้าไปตอบนะคะ แล้วก็เป็นการเอ่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ